นี่นะครับเส้นยาวๆ
ที่จริงเขาต้องตัดอยู่อะ
ตายว่าเฮ็ดแอมไหมครับผม เห็นพริกละ
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว เหนียว ต้นหอม จัดจ้าน เป็นไงวะ
โอ้งาม
แบบว่า
นึกว่ามันสิเผ็ด
อืม
เฮ็ดอีหลีบ่
เผ็ดดู
นิดนึง
โอ้ย คำสาใจมัน Luk Esan อีหลี
จัดไปเลย ลองเส้น
ดูด้วยนะ
อืม
แขนจังได๋เนาะ
ต้องนี่ครับ
คันบ่เอ็ดแขวเนี่ยครับผม Luk Esan เส้นใต้ครับ
หนุ่มเส้นแซ่บอีหลีเส้นแบบนี้ ซื้อมาต้มแล้วมึงครับผม เด็ด ไม่ขาด แก้หนาวครับเผ็ดๆนี่ละ มีใครเอาใครใส่ก็ได้
อืม
หางหมู ทำเบอร์หางเลย
เออเส้นมันนุ่มละ
งานเส้นแซ่บไปเลย
อืม
ยอมรับเลยครับ เห็ดหอม
โอ้เส้นในการในการ
ถ้าบรรยายเลย
ช่วง
กวางอีหลีเลย
ฟังนี่ไม่จะมีเผาเนาะ
เอาเห็ดหอม
ฟังน้ำใส่ตรงลวง
คนแบบนี้ล่ะ
อืม
ได้หมอมีน้ำอยู่เลยเห็ดกับน้ำมาอีกไหมไปสดเทลงเลย
เอา
เทลงไปเออ พอพอเดี๋ยวลงไหลเนื้อหมู เยอะเลยได้นี่
หลายแล้วเด้อ
ไม่ครับพี่จะมันเยอะ อยู่แถวอยู่ของแซ่บ สดน้ำมันจังแซ่บ ลองปรุงแข็งก่อน สุดยอด นี่ครับป่องหางหมู
ในการทาง
ยำได้เบิดเลย ลองขนาดกรอบๆขึ้น
สดมากเลยขนาด
มันหวานเลย
สดแห้ง
แต่แซ่บที่สุดเส้นครับผมบอกเลยแล้วก็หางหมู สุดยอด
เหนียวแห้งเนาะไปกัน
แซ่บกว่าต้มมาม่า สูสีกับก๋วยเตี๋ยวเนอะ
อ่ะ อ่ะทาสดพร้อมกันนะสดพร้อมกัน
บ่
อ่าก้มหน้าพร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม อืม อืม
สุดยอด มักจะฟองหางแหละครับ
กระเทียมเจียวก็หอมนะ
บ่แม่นมันหอม
หอมเจียวหอมเจียว
เจียวอย่างนั้นปะ
โอ้แม่เลยยอด
หอมหอมหอม
ยังไม่เบิดเลยครับหาง
เยี่ยม หางนี่ครับหาง จองไว้ก่อนนะแต่ว่า ขีบขึ้นยากจักหน่อย
อย่าไปเลยหางมัน สูบน้ำต้นสิเลย เอ้ยสุดยอด เสียบเงา หอมพริกเผา หอมหอมเจียวครับสุดยอดเลย
หอมแห้งหอมไหม
หอมแห้งครับ เอาละครับเตรียมน้ำนะคุณ
<laughs>
<laughs>
ใครต้องการตัวซ้อยก็บอกได้ น้ำ
ด้วยกันนะ
มาคุยกับใครในช่วง มามา
กระหลำกรอบมากเลย
หน้ากันหน้า
ขนาดวะ
อืม
หลงมาแล้วเนี่ย
คณะ
คะน้ากรอบ
เกินหน้าว่าจะเกินหน้า
อืมน่ะ
เห็ดหอมครับมีประโยชน์ อืมปลายหางเลยนี่
เด็ด
เบิดเลย
ไข่ตัวซอยกันนะครับผม
อืมเฮ้ยขนม แกเมาฟัง ไปเมาดื่มเขา
ขนมแก่เมา ของหวานถ้ามีตบไข่ครับ กินบ่เบิดเลย กินเบิดแถวแม่ง
<laughs>
ถั่วย่างดี
ไหลแล้วแซ่บครับ
มันเป็นไงผม
เข้าบรรยากาศมากเลยครับหนาวหนาว ครับครับ แต่ได้เห็นมันขาดอยู่ตัวนี้ลูกเกลือที่แรกมันตัดบอกว่าสั่น ตัดแหงมุนนะ สุดยอด
ขนมแซ่บแห้งวะ
เฮ้ยนมเมืองนอกเนาะบอก อ่านเบิ่งนะอ่านฟังเด้
อ่านบอก
<laughs> อ่านไปก่อนได้ไหมเหรอจึง
อืมอ่านบอกเดี๋ยวภาษาอังกฤษ ลูกอ่านเนาะ เดี๋ยวก็ต้องอ่านไหม
บอก
อ่า
อ่านบ่ออก
อ่านไม่ออกเลย อย่างอ่านเลย
เฟอร์เรโร โรเชอร์ เฟอร์เรโรโรเชอร์ครับผม
บ่ฮู้จักครับ
<laughs>
คำแบบตรงๆอาจจะอ่านได้อยู่แต่ว่า
เออ
คำแบบเป็นทางการนะมันอ่านยาก
โอ้บรรยากาศดีแห้ง ดีครับ
มันเมื่อรับแล้ว
ขนมแซ่บด้วย
<laughs> พี่กินมันเบิดก่อนพี่ อย่ามาได้กินขนมเราเศร้าเลย แอนเบิร์ดก็ได้หนึ่ง
อืม เบิร์ดครับเบิร์ดแน่นอน ทานกระดูกอยู่
อืม แข่งก็ไปจู่ไว้บ่มันแผลไว้บ่
มันมา
อืม เดี๋ยวโดดมาแข่งเขาเดี๋ยวนี้ เปื่อยดีพอดีเลย อื้อหือ
<laughs> หิวอีกอะไร
ยอด อืม เปื่อยพอดีแซ่บ ต้องแพ้ลูกโซ่ครับ
เฮ้ย
จบอืม
แต่ว่าตะเกียบนี้
ครับ
หยิบใหญ่เลยตะเกียบนี้มือ